สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผมเอง Fong พาไปเหมือนเช่นเดิมเกมนี้วันนี้เราก็จะไปอุทยานตะไคร้ yes ในที่สุดก็ไปได้ไปเที่ยว
วังตะไคร้
WangTaKrai เออนั่น
จังหวัดอะไรครับวันนี้
อ่านครนายก
นครนายกโอเคไหมพร้อมยังครับผม
พร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ไปกันเลย
เฮ้ย นี่ที่เหรอเนี่ย
ที่ที่ไหนเนี่ย
อ่านั่นดิ
อุทยานพระพิฆเนศ
ยัง แน่ๆเลย องค์ใหญ่เลยอะ
<laughs> ระหว่างทางยังไม่ถึงเอาแฟนนี่ก่อนก็แล้วกันนะโอเคงั้นเราไปต่อเถอะกระโดดเลย
WangTaKrai ถึงแล้วเย้
ถึงแล้ว WangTaKrai
ยอดสวยมากเลย
ปื๊บมาดูสิต้องจ่ายตังค่าเข้าก่อน หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใช่ นั่นยาม
ต่อคัน ที่ไม่เกินไม่เกินแปดคน ฟับ
สวัสดี โอเค สวยมาก
วิ่งเอ้า
แล้ว
ที่ไหนเนี่ย
อุทยานWangTaKraiเย้
โอ้เย่ถึงแล้วที่เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยน้ำตกสวยม้าก
โอ
เฮ้ยนั่นน้ำตกตรงนั้น เอ้ย มีคนข้างหลังอยู่ โอ้ สวยมากเออนี่ดิ
ไหนอยู่ไหน ที่เขาเล่นน้ำกันใช่ไหม
โอ้ ได้ใช่แล้วล่ะ ดูสิเขาแก้ผ้ากันอยู่ เรียนไปกันเถอะ ต้นไม้สิใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้โห คนมาตึมเลย
ใช่คนมาเต็มเลย เรากำลังจะไปเล่น อุทยานน้ำสะอาดใช่ไหม แต่ว่า
ใช้ได้เลยทีเดียว
ใสมาก ผมเล่นได้ไหมเนี่ย
ได้เดินมาสิ
ไม่ใช่เดินตรงแบบเดิน
<laughs>
ยับแวะ
ทำทางไปเลย วันนี้เขาให้เล่นได้นะเนี่ยถ้าจะเล่นเนี่ย
ลงเลยลงเลยนะ อันนี้อันตรายกันไป อันนี้อันตราย
เนี่ยเหรอ
นี่หินเจอแต่ตรงนี้ โอ้นั่นหมา
หมา WangTaKrai มาแล้ว เห็นไหมหมา WangTaKrai
หมา WangTaKrai
<laughs> ไป ข้างล่างมีอะไรอยู่สิ
เธอว่าสนามมาแล้ว
อุทยานเหรอ โอ้โห
กระโดดกระโดด
มีเรื่องสารทดสอบด้วยนะร่างกายด้วยลูก และไม่โซน ซ้ายมือมีสารทดสอบร่างกายด้วยนะ เนี่ย
บอกผมไม่ออกกล้องไง
มีครับผมมีครับกล้องมาแล้วครับผมแต่น้ำมันไม่ค่อยมีนะพี่
โอ้ยสวยแฮะ สวยมาก
อ่าเดินไปป้าถ่ายให้นะ เออ
เต็มเลยผีเสื้อ ว้าว
โอ้ยสระบัว Fong สระบัว Fong สระบัวแล้ว
ไหนโอ้
เนี่ยสระบัวสระบัว
ฝักบัว
สระบัว
บัวไม่ใช่ฝักบัว
<laughs> รถมานะระวัง อ่ะ Fong แวะหน่อยแวะหน่อยแวะหน่อย
ไม่รู้ฝักบัว
แล้วสระบัวหน่อยสิสวยไหม อ่า เป็นไงบ้าง
โอ้ยสวย
หวังตกน้ำป๋อมแปมนะ
สองสองสอง
อ่าน้ำทางไปต่อไปดูน้ำน้ำตกซิว่ามีหรือเปล่า
น้ำตกเมื่อกี้คือน้ำตกไหนวะ
Fong Fong หลบหน่อยนะลูก
ได้เลย
เดินชิดๆหน่อยครับ อ่าฮะ
นี่ก้อนหินเอาไว้นั่ง
นั่งเหรอนั่งไหม
ไม่ควรนั่ง
คิดว่าข้างหน้าน่าเป็นที่เขาเล่นน้ำตกกันข้างหน้านู่นไกลๆนู่นน่ะ แต่เราจะจอดรถไกลไปหน่อยดูดิเพราะน้ำตกไปแก่ง
ไม่เป็นไร
ดูนี่ตรงนี้มีอะไร
ก้อนหินเยอะเนี่ยสะดุดได้เยอะ
ต้องระวังต้องระวังสิ
ระวัง
เห็นน้ำมันน้ำเชี่ยวป่ะ
เห็นนะน้ำเชี่ยว
น้ำเชี่ยว Fong หันระวังตกไป
น้ำเชี่ยว โว้น้ำเชี่ยวสวยมาก
สวนสวนไปนี่ลูก อ่ะถึงไว้ที่ที่ไหนเนี่ย
ศาลา
เราสักอย่างเราเดินทาง
มีต้นไม้ยักษ์เลยอ่ะ
เที่ยวชมอยู่เนาะใช่ไหม
อ่าเที่ยวชมอยู่ กลัวแบตหมดนี่แหละถึงไม่ได้ถ่ายเยอะๆอะไรขนาดนั้นนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายเยอะเดี๋ยวกลัวแบตหมดเนาะท่านผู้ชม ใช่ไหม
อ่าฮะ
เนาะท่านผู้ชมคิดเหมือนกันไหมเดี๋ยวเราแบตหมด
แต่ตอนนี้แปลกดีนะ
ใช่สาระแปลกมาก มีต้นไม้ที่มีหญ้า
อ่าลองเดินลงไปดูที่มีอะไร
พื้น สะอาดเขาน่าจะถูมา
อือฮะ
ก็มีดอกบัวที่เราเคยถ่ายเลย
อืม ไป บะหมี่อยู่ไหนเนี่ยบะหมี่
ว่ามีต้องอยู่ที่นี่แน่เลยอะวะ คิดว่านี่แน่ๆเลย
บะหมี่มาเที่ยวไกลนะเนี่ย
สงสัยบ้า
ไหนเขาดูป้ายซิป้ายนี้ป้ายเขียนว่าอะไรดิ
บะหมี่
นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรอะ สุขมาพินัน
ศพ มา ที่นั่นต้นไม้วรรณคดี
สวน ตะวันในวรรณคดี
โอเค
โอเคกระโดดมาวับเลย อ้าวถึงยังถึงแล้ว
อ่ะ ถึงแล้วน้ำตก หลังจากที่เราข้ามสะพานกระโดดมาตรงนู้นฟิวมาถึงนี่
อือฮะ
แล้วก็จะแบบน้ำตกแล้วคิดว่าตรงนู้นน่าจะเซฟ น่าจะเป็นเอาไว้ที่พักผ่อน
โอเค
แล้วก็ที่นี่อันตรายมากเพราะว่ามีรากไม้เต็มไปหมดแล้วก็ก้อนหินทำเราสะดุด
อ่าฮะ
เห็นไหมรากใหญ่เลย
คนเยอะไหมเอ่ยคนเยอะไหมดูสิ
เยอะมากเลยอ่ะนี่เราตรงนู้นตั้งแคมป์
ไหนลองถ่ายวิวซิว่าตรงนั้นมีใครบ้าง โอ้โหมีคนเล่นน้ำเต็มเลยใช่ไหม
ใช
มีคน่มากางเต็นท์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
มีห่วงยางด้วยนะเอาไว้ให้เล่นด้วย
ใช่
โอ้โห เป็นไงบ้าง ไปดูสิ โอ้โหโอ้ยดูสิ
มีมดกัดเนี่ย
มันกัดด้วย
โอ้โห
ถ่ายมุมสูงดูสิ
ใช่
โอ้ ว้าว
โอ้ย ตรงนี้น่าเล่นเหมือนกันนะ
น่าเล่นไหม โอ้มุมดีเลยนี่
โอ้โห
โอ้โห Fong ยืนนั้นป่ะยืนนั้นป่ะเดินไปยืนนั้น
ไม่อะ
ไม่เหรอ
ไม่เอาแล้วผมไม่อยากโดนมดกัด
โอ้โห วิวสุดๆเลยอันนี้ใช้ได้เลย
อันนี้โหด
มีคนเอาห่วงเป็ดมาด้วยนะ ห่วงยางเป็ดน้ำอ่ะว่ายน้ำด้วย
อืม
เจ๋งว่ะ
ไม่ไม่ได้แตะน้ำเลยวันนี้
เออเดี๋ยวพาไปแตะน้ำดีไหม
มี
โอเค
โอ้
โอ้ใครสุดมาเล่นตรงนี้ดีกว่าวันนี้น่าเล่นกว่าเยอะเลย
อืม
ดีไหม
ใช่ ใช่สวยเลยนะ
อ่าฮะ
เราเดินมาไกลจนมาเรามาถึงน้ำตกตรงนี้เหรอเนี่ย
ใช่
โอ้สวยมาก สวย
เดี๋ยวป้าจะถอยฉากมาให้ Fong เห็นหน้า Fong ดีไหม Fong เข้ากล้องหน่อย
นี่เลยนะ แดดเข้า
<laughs> เอ๊ะที่ไหนเนี่ย
ฮะ
ที่ที่ไหน
ครัวชมจันทร์
ครัวชมจันทร์ว้าเรามากินข้าวเที่ยงนี้กันนะใช่ไหม Fong Fong
ใช่เหนื่อยมากแล้วที่ร้องไห้เลย
อ่า เอาให้แต่ไปแล้วไปแล้วพาไปกินข้าวกันไป
อย่าเพิ่งหยุดคลิปนะ
ไม่หยุดกินต่อกินข้าวกัน
อันอันนี้กินข้าวถ่ายด้วย เอ๊ะ
อืม กินข้าวกัน ถึงแล้วครัวชมจันทร์ว้าว
นี่รถน้อง
สี่จ้ะสี่ที่
ป้าขอเอาพุงได้ไหมอ่ะ
ได้
ขอเอาพุงได้ไหม
แล้วใครใครป้อน Fong อ่ะ
ไม่ต้องป้อนไง
อ่ะ
โหนั่นเรียน โอ๊ย เดี๋ยวให้ดูให้ดู
นั้น
นี่นี่นี่
มีอะไรกินแถวจำแนะนำไหม
อ่ะให้เราเราสั่ง
แนะนำเป็นอะไรแนะนำนี่เหรอแนะนำ
เป็นสี่ได้สิบเจ็ดเดือน เป็นอ่า ถือแรนดอมเลยถือแรนดอม แรนดอมปะ แล้วก็เลิกเป็นเอง อ่าเรียบร้อยเย้นี่คือที่สุดท้ายแล้ว
ที่ที่ไหน
สวนสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
อ้าวแล้วใครเข้า
มีสตรอเบอรี่เต็มไหม
อ่ายังไม่เห็นสักดอกเลย
เต็มเลยเห็นไหม
ยอ ด
แล้วก็มีขายสตรอเบอรี่ด้วย มีคาเฟ่ด้วย
อันนี้เราอันนี้อันนี้เราจะถ่ายนานหน่อย
เออฮะ
โอเค เราไปชมกันเถอะ ไหนสตรอเบอรี่ไม่เห็นนะ
นี่ไงปลูกอยู่แต่ยังไม่เกิด เนี่ยต้นสตรอเบอรี่คือต้นนี้แหละเห็นไหมลูก
สีเขียว
ใช่
เจไป
ยังไม่เกิดรอมันเกิดก่อน
ดูสิ มามาเร็วมา
แล้วเขามีสตรอเบอรี่ขายด้วยเห็นไหม มีสตรอเบอรี่ขายด้วยลูก มีสตรอเบอรี่ปั่นด้วย
คอฟฟี่ก็มี
มีโซนกินอะไรอ่ะนี่อ่ะ Fong ไปเราไปเดินดูกัน
หัวสตรอเบอรี่ อืมอะไร
กินอะไรลูก
สตรอเบอรี่นั่นสตรอเบอรี่ปั่นเหรอคะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวนี่ดูนี่ก่อน
น้ำ
หิวน้ำเพิ่งกินโค้กเสร็จเองนะ ใช่ไหม
ค่ะ ไปกันเถอะ โอ้สตรอเบอรี่ทองคำ
โอ้โห Fong จะเป็นอะไรลูฟี่เหรอ
ใช่
ราชาโจรโจรสลัดใช่ไหม ราชาโจรสลัดเหรอ
ได้
No ฟ้องมานั่งไหมถ่ายรูป
ไม่พอแล้ว
ไปเลยไปซื้อน้ำกัน
อ่าไปซื้อไหมลูก
ไปซื้อฮะ เอาไป
ไปไหน
ไปกัน
ไปไหนล่ะ
ไป
ซื้อน้ำเหรอ
ตามไปซื้อ
ซื้อซื้อน้ำอีกแล้ว
งงเข้าไปในรถ
น้ำซิมพงนำเลยนำไป นำทางไปนำทางไป เขาบอกคือ Fong พาไปไง เดี๋ยวอะไรครับ
กินโซดาสตรอเบอรี่
สั่งแล้วเหรอ เข้าไป Fong เข้าไปหน่อย เข้ามาเลยสั่งอะไรไปแล้วลูก
เอติเนโซดาสตรอเบอรี่ห้าสิบบาท
อ่าฮะ Fong อะไรป่ะ
อ่าไม่
อ๋อไม่นะ
มีอะไรบ้าง
อ่านก่อนสิ มีอะไรบ้าง
ลาเต้
ลาเต้เหรอ่ะกินเป็นเหรอลาเต้เราอ่ะ
ชาชาไข่โกโก้โกโก้ไหม
น้ำเปล่าพอแก
น้ำเปล่า
ฉัน
อ่าไปกันเถอะ
อันไหน
โน่น นี่ปะ
อะไรดูสิมีอะไรขายบ้าง
สตรอเบอรี่สด
มันกินที่กินเลยก็ได้
มีสตรอเบอรี่สดขายด้วย
สตรอเบอรี่
เหรอ กินปะวะ
นี่สตรอเบอรี่สด
มีไวน์ด้วย
สตรอเบอรี่
เข้าข้างในที่เสียค่าอะไรนะ
ไม่ได้เสียค่ะ อุดหนุนร้านเข้าชมฟรีค่ะ
เอาไปเราซื้อเข้าได้
ไปกินเลยไม่เอาลูกแดก
อะไรเอ่ยสิ
ไอ้เนี่ยกินให้มันเปรี้ยวอ่ะ
นี่คือ
กินเลยก็ได้ค่ะ
สตรอเบอรี่อบแห้ง
เหรอ ชิมไหม
กินดูได้นะคะ
<laughs> ชิมไม่เป็นอีก
แทนที่จะ
นี่อะไรเอานี้ป่ะ
หวาน
มีกีวีอบแห้งอะ
กีวีเหรอ
เราอยากกินเปรี้ยวๆ
อันนี้หวานหวานไหมครับตัวนี้
หวานนะคะพี่
อ๋อ
หลานฉัน
ซึนชิมได้ซึมซึน
ดูก่อนผมเป็นนักกิน
ไม่ใช่
เนี่ยนักกินอร่อยป่ะบอกกับป้าด้วย
ดูแล้วไม่บอก
เป็นไงบ้าง
ชอบใคร เราหรือยังเช็คด้วย
อร่อยอ่ะโอ้แสดงว่าใช้ได้ เอาอันไหนลูก
มันมันไม่เปรี้ยวเหมือนสตรอเบอรี่ปกติอะ
แล้วเอาอันไหน เอาไหม
ไม่ได้ปาก
อ่าสตรอเบอรี่ไหมลูก เดี๋ยวป้าซื้อสักกล่องดีกว่านะแล้วเดี๋ยวดูว่ามีอะไรกินอีก
นั่น
อันใหญ่ มีไวน์ขายด้วย โอ้โห Fong มีไวน์ขายด้วย Fong มีไวน์
วายนี่คือวายนะคะ
ไวน์ ไวน์สตรอเบอรี่แน่เลย <laughs> ใช่ไหม
นั่นดิ เสียงรถข่มขู่
เป็นไวน์สตรอเบอรี่แน่เลย
เลิฟสตรอเบอรี่
นี่ไง Love Strawberry ตัวนี้เป็นไวน์ลูก
อันนี้อันนี้ว่าอันนี้วายวายวายขาวอันนี้วาย
ไวน์ ไวน์ทำจากสตรอเบอรี่ เออทำจากองุ่นก็มีนะ
วายเบอร์รี่อันนี้วาย
มีไวน์ผลไม้ด้วย อ้าว
อยากลองกินอันนี้
ซึ้งระวังหล่นนะลูก ซื้อกินไวน์อ่ะยังเด็กอยู่กินไม่ได้
เออ
<laughs> อ่ะพงมามาปิดปิดคลิปไหมลูกปิดตรงไหนดี
โอเค
จะปิดคลิปยัง อ่ะเอาตรงไหนดี
ก็จบไปแล้วครับสำหรับการไปเที่ยวของน้องโฟครั้งแรก
การ
อี พี หนึ่ง
ทำไง
ก็บ๊ายบายครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูก่อนใครเลยสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ